สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจตุพรไม่ไว้ใจ นโยบายเงินดิจิตอลเพื่อไทย สวมประโยชน์ใคร ย้ำทักษิณรีบกลับมาก่อนเลือกตั้ง ผู้สื่อข่าวโตโจ้นิวรายงานว่า นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนแจ่มแจ้งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาส่งสัญญาณ ไร้รักไร้ผลแสดงถึงนัยยะเปิดสนามรบใหม่ที่กำหนดชัยชนะได้เบ็ดเสร็จพร้อมย้อนเล่าชีวิตการเมืองของ นายชัยเกษมนิติสิริเมื่อครั้งมีอำนาจไม่ได้ต่อต้านและลบผลพวงการรัฐประหารตามคำคุยโวบนเวทีเปิดความคิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยดังนั้นสิ่งที่พูดสวยหรูจึงไม่เคยมีอยู่จริงทั้งนี้ปรากฏการณ์ใหม่ที่ส่งสัญญาณทางการเมืองในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเริ่มเข้มข้นขึ้นเริ่มที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้สัมภาษณ์สื่ออย่างจงใจเมื่อ 4 เมษายนที่ผ่านมาในงานปาฐกถากลาโหม 136 ปีโดยพูดถึงเพลงไร้รักไร้ผลพร้อมย้ำกับสื่อให้ช่วยดูแลบ้านเมืองอย่าให้แตกแยก อย่างไรก็ตามนายจตุพรเห็นว่าพลเอกประยุทธ์เน้นการสัมภาษณ์สื่อแบบเจาะจงแล้วพูดถึงเพลงไร้รักไร้ผลอาจแสดงถึงนัยยะถึงสงครามใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นและการจะชักดาบสู้รบต้องเป็นสมรภูมิที่สามารถกำหนดชัยชนะได้แต่สนามเลือกตั้งย่อมรู้ดีว่าสู้ไม่ได้จึงต้องหาสนามสงครามใหม่ที่หวังได้ชัยชนะดังนั้นสงครามอะไรที่เกิดขึ้นจึงน่าสนใจถ้าพลเอกประยุทธ์จะไปต่อจำเป็นต้องมองถึงเส้นทางใหม่ไว้ และหลังจากนี้อะไรจะบังเกิดขึ้นเพราะคนที่อยู่ในอำนาจมาจวน 9 ปีเต็ม แสดงถึงการจัดการอำนาจเป็นแม้ดูเหมือนเป็นคนไม่มีอะไรแต่คณะ3 ป.เป็นกลุ่มศึกษาอำนาจในไทยอย่างละเอียดผมคาดว่าหลัง 14 พฤษภาคมนี้ยุทธการไร้รักไร้ผลจะเป็นนัยสำคัญอีกทั้งยังเล่าว่าทักษิณชินวัตรเป็นคนเดียวที่สกัดคนไม่ให้มาชุมนุมได้เพราะการชุมนุมได้แบ่งหน้าที่การทำชัดเจนโดยแกนนำนปช.รับผิดชอบเวทีชุมนุมส่วนทักษิณ บริหารช่องทางจัดนำคนมาชุมนุมเมื่อคนชุมนุมจากเรือนหมื่นลดลงเหลือแค่จำนวน100 คนจึงอธิบายได้ชัดเจนว่ามีการสกัดคนและต่อมาจึงรู้ว่าเป็นการสมคบกันเพื่อลดแรงต่อต้านการรัฐประหารนี่คือข้อเท็จจริงนายจตุพรย้ำพร้อมเผยว่า ในวงเจรจาที่หอประชุมกองทัพบกเมื่อ 21-22 พฤษภาคมนั้นผมเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายนปช.
ส่วนชัยเกษมเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยและรองนายกรักษาการไปนั่งเจรจาอีกทั้งยังมีตัวแทนของกปปส.พรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งแม่ทัพนายกองทั้งหมด ก็นั่งร่วมวงเจรจาด้วยมีพลเอกประยุทธ์นั่งหัวโต๊ะส่วนการยึดอำนาจได้ผ่านการสมคบกันก่อนหน้านี้แล้วซึ่งคนที่นั่งในวงเจรจาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องแสดงไปตามหน้าที่เท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองประชันวิสัยทัศน์ผ่านศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง การนำเอานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมมาอยู่เวทีเดียวกันกับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อน่าสนใจพอๆกับการนำเอานายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุมานั่งสดุดีความยอดเยี่ยม ความล้ำเลิศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยมีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอมยิ้มอยู่ไม่ห่างนัก ต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการของ The Standard ด้วยกระบวนการการเล่นบทเป็นคนกลางโดยออฟชัยนันท์ ประสบความสำเร็จก่อให้เกิดเสียงฮาดังขึ้นอย่างไม่ขาดสายถามว่าความมันของเวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์ จะมาจากองค์ประกอบใดตอบได้เลยว่ามาจากการหาคนจากพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติมานั่งประจันหน้ากับคนจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ยิ่งเชิญคนจากพรรคไทยภักดีเข้ามาแจมยิ่งมากสีสัน เพียงเห็นนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุออกมาชูความยอดเยี่ยมของพลเอกประยุทธ์ก็ถือว่าควรค่าแก่เวลาที่สูญเสียไป เมื่อเห็นรอยยิ้มจากนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกลายเป็นนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเป็นฝ่ายเรียกเสียงฮา เป็นการเรียกเสียงฮาโดยนายณัฐวุฒิใสยเกื้อไม่จำเป็นต้องขบคิดหามุกเหมือนที่ทำงานอย่างหนักเมื่อขึ้นเวทีครอบครัวเพื่อไทยเพียงเห็นรอยยิ้มของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็เต็มอิ่มเพราะภายใต้ความขึงขังของนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุชัดเจนเพราะภายใต้การเสนอเลิกแบงค์พันปราบคอร์รัปชันของคุณหมอก็เฉียบคมอย่างยิ่ง เหนือกว่าการ cover ของแจ๊สชวนชื่นหลายเท่า การจัดเวทีดีเบตประชันไม่ว่าจากมติชนทีวีไม่ว่าจากไทยรัฐจึงเฉียบ เป็นความเฉียบที่ทุกคนรอคอยว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวการขึ้นเวทีปราศัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะมาเยือนหากได้เห็นก่อนพฤษภาคมก็ถือว่าบุญความคืบหน้าล่าสุดเลือกตั้ง101 สระอุกกต.ฟันใบแดงจุรีพรสินธุไพรสีเก่าแรมโบ้อีสาน 7 เมษายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานแจ้งว่า 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีคำสั่งให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิการลงสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของนางจุรีพรสินธุไพรตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 108 วรรค 2 และให้ดำเนินคดีอาญาแก่นางจุรีพรสินธุไพรตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 65 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 126 จากกรณีการปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.101 ครั้งที่ผ่านมา โดยเสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนทั้งนี้นางจุรีพรสินธุไพรขณะสังกัดพรรคพลังประชารัฐเคยตกเป็นข่าวกับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานกรณีโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนมาลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.101 สุดท้ายพ่ายให้กับนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยต่อมานางจุรีพรสินธุไพรลงสมัครรับเลือกตั้งสส.101 เขต 8 ในนามพรรคไทยสร้างไทยแข่งกับหลานสาวแท้ๆอย่างเบียร์ชยาภาสินธุไพรสังกัดพรรคเพื่อไทยเบอร์ 4 น้องสาวของน้ำจิราพรสินธุไพรผู้สมัครสส.101 เขต 5 พรรคเพื่อไทย ทำให้ยิ่งน่าจับตาสำหรับศึกอาและหลานตระกูลสินธุไพรทำให้จังหวัด101 เขต 8 ร้อนระอุกลายเป็นหนึ่งในสมการการเลือกตั้งปี 2566 อย่างน่าจับตามองอย่างยิ่ง ความคืบหน้าล่าสุด พิทักษ์ลุงตู่สรัญวุฒิสวมชุดนักรบสมัครสส.อุตรดิตถ์ผู้สื่อข่าวรายงานที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์บรรยากาศการเปิดรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งวันแรกบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคต่างๆทั้ง3เขตเดินทางไปยื่นใบสมัครและ จับหมายเลขประจำตัวของผู้สมัครเพื่อจะใช้รณรงค์หาเสียงก่อนจะถึงวันหย่อนบัตรเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ท่ามกลางบรรดากองเชียร์แต่ละพรรคต่างจัดเตรียมป้ายรณรงค์หาเสียงของผู้สมัครมาพร้อม รอติดเบอร์ที่จับสลากได้และนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมา รอมอบให้กับนักการเมืองในดวงใจ ทั้งนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ชี้แจงการรับสมัคร เนื่องจากผู้สมัครเดินทางมาถึงก่อนเวลา 8:30 น.จึงต้องใช้วิธีการจับสลากในการเข้ารับสมัครก่อนหลังตามลำดับการจับสลาก และถ้าหากยื่นสมัครแล้ว มีการตรวจสอบเอกสารครบทุกอย่างทุกขั้นตอนก็จะได้หมายเลขสมัครตามลำดับ ขณะที่นายสลันวุฒิ สลันเกต อดีตสสอุตรดิตถ์สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ ขี่ม้ามาพร้อมกับการแต่งกาย ชุดนักรบโบราณ สีน้ำเงิน ด้านหลังมีดาบเหล็กน้ำพีสองด้าม ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับดาบคู่ของพระยาพิชัยดาบหัก หรือที่ชาวอุตรดิตถ์เรียกว่า ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก มายื่นใบสมัครสสอุตรดิตถ์เขต 3 พรรครวมไทยสร้างชาติ โดยมีนางสาวรสรินทร์ สลันเกต ผู้สมัครสสอุตรดิตถ์เขต 2 พรรครวมไทยสร้างชาติ แต่งกายด้วยชุดไทยสวยงาม นั่งเกวียน โดยใช้น้องวัวเป็นตัวลากจูง ในการเดินทางมาสมัครสส ด้านนายสรัญวุฒิกล่าวว่าการแต่งกายต้องการสื่อความหมายเพื่อปราบปรามพวกประชาธิปไตยจอมปลอม และต้องการปกปักปกป้องพิทักษ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น มีการแบ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด 3 เขตเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 1 ประกอบด้วยอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เขตที่ 2 ประกอบด้วยอำเภอท่าปลา อำเภอน้ำปาด อำเภอฟากท่า อำเภอบ้านโคก อำเภอทองแสนขัน และอำเภอพิชัย วงเล็บ เฉพาะตำบล นาอิน ตำบลนายาง เขตเลือกตั้งที่ 3 ประกอบด้วยอำเภอลับแล อำเภอตรอน และอำเภอพิชัย วงเล็บ ยกเว้นตำบล นาอิน และตำบลนายาง